ทริปนี้เป็นทริป one day trip สั้นๆนะครับเรามาคนเดียวกันแล้วครับท่านผู้ชมแม่บ้านหนีไปไหนไม่รู้วันนี้วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ อากาศเย็นมากเลย เฮ้ย เฮ้ยแล้วคันนี้คุ้นๆเฮ้ยแม่บ้านขี่รถแซงมา <laughs> เอาไปขโมยรถไปขี่ วันนี้นะครับเป็นทริปแรกที่เราจะขับคู่กันอย่างนี้ฮะ <laughs> ไหนเปิดกล้องดิเปิดเปิดกล้องติดยัง ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงแม่บ้านหรือเปล่าฮะตอนนี้ <laughs> วันนี้เราจะขี่ไปเรื่อยๆชิวๆนะครับไปที่นครนายก นะนครนายก ตื่นเต้นครับทริปแรก ก็ วันนี้ขี่มาเป็นคู่กันเลย เลยไม่ได้ขี่ไกลครับเพราะว่า สงสารแม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านหลับ <laughs> ขนาดนั่งก็หลับแล้ว พรุ่งนี้ไม่เกินร้อยโลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีพี่ท่านหนึ่งไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะที่ไปกับเราที่เนินมะปรางนะครับ จุดประสงค์เราจะไปเล่นน้ำกันไปผ่อนคลายนะครับหลังจากที่แม่บ้านเราได้ทำงานมาเหนื่อยๆทั้งอาทิตย์นะครับ วันนี้อากาศดีเหมาะสำหรับการเที่ยวมากเลยใช่ไหมว่า
ค่ะ
แต่ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่ซุ้มไผ่ก่อนนะที่วัดอะไรนะจำชื่อวัดไม่ได้มันอยู่ในวัดใช่ป่ะอ้วน
ชื่อ เอ่อวัด เอ่อวัดจุฬา
อ่าวัดจุฬา อะไรสักอย่างนี่แหละเออเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนนะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำบุญก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปที่น้ำตกเจ็ดโคตรจากนั้นเราจะไปเล่นน้ำที่สวนใครวะ สวนใครอะ
เปิดไฟ
สวนใครเบรกก่อน แซงมาแซงมา
ที่ที่ไม่ที่
ตอนเช้ารถบรรทุกเยอะมากครับเส้นเมื่อกี้ต้องขับระมัดระวังด้วยนะตอนนี้กี่องศาครับ ยี่สิบห้าองศานะวันนี้อากาศเย็น ฮัลโหล แม่บ้านขับเองนะครับ พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวหาได้กินก่อนทิ้ง จอดหน้าเซเว่นเลย ตรงนี้ นะครับเดินทางกันต่อนะฮะเสียงไมค์อาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าอะแดปเตอร์เรามีปัญหาแล้วแหละหลายทริปแล้วที่ไมค์มีปัญหา <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธีจัดการนะครับเดี๋ยวเราเดินทางต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะถึงเป้าหมายของเราเดินทางกันครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแยกนี้ครับท่านผู้ชม มืดมากอันนี้คือแบบดูดิน่ากลัวมากเลยข้างหน้า ไม่รู้ว่าไฟไหม้หรือฝนหรืออะไรคือท้องฟ้าแปลกๆเลย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใช่ใช่ ถึงเราจะ วัดที่มีซุ้มไผ่
วัดจุฬาภรณ์
วัดจุฬาภรณ์วนาราม เนี่ยยังเห็นขี้เถ้าเลยสรุปเป็นไฟไหม้นะตรงนู้น คือไฟไหม้ใหญ่มากครับท่านผู้ชมแบบ ดูดิ จ้า มาถึงวัดก็มีน้องมาต้อนรับเนาะ
ดูมันทำหน้าสิ
ไหนน้อง
ไอ้ขนสวยมากเลยอ่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดจุฬา วนาราม เดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มไผ่กัน แบบไผ่เยอะมาก แบบเป็นทางยาวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ถึงแล้วซุ้มไผ่ อยากจะบอกว่าสวยมาก ดูดิ ต้องมาดูกับตา สวยจริงๆ ไผ่เยอะทำ
<laughs>
โอ้ เดินมาก็ จะมี ขายของกิน อืม ก็เป็นแบบเหมือนแบบ ชาวบ้านทำสวนมีอะไรนะ มะปราง มีมะปราง มีฟักทอง มีกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่น้ำตกเจ็ดคดก่อนนะครับจะไปดูว่ามีน้ำไหมสวยไหมอะไรอย่างงี้ไปครับไปครับจากตรงนี้ สามสิบสองกิโลเท่านั้นเองอยู่ละแวกใกล้ๆกัน เอาสี่สิบก็ได้ครับ ครับ
ดับเครื่องดับยังไงนะคะนี่ เดินผ่านดับ
ปิดสวิตช์สีแดง นี่ครับขอบคุณครับสี่สิบบาท จากกรุงเทพมานี่ใช้ไปลิตร หนึ่งลิตรเจ็ดเหลือครึ่งถังพอดีเพราะว่าถังนี้รู้สึกจะสามลิตรครึ่งมั้งดีแล้วเติมไว้สบายใจกว่า <laughs> เดี๋ยวไปหมดกลางทางแล้วยุ่งนะ กลับรถตรงข้างหน้า ข้างหน้าโค้งแปดสิบองศา เอ้ยอย่าเท เหรอทำไม จี พี เอส คือพามาแล้วแบบ ใช่เหรอวะ
ตีไปตีมาใช่ไหม
เอองง
เออ
โอ้ยระวังระวังเบรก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 
ข้างทาง
เห็นละ น้ำถ้าไม่น้ำไม่มีก็ออกเลย จี พี เอส พาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยมั่วเลยต้องกลับรถ แทนที่มันจะถึงเร็วพาเข้าป่าอีกแล้ว
ทางไหนวะ อะไรวะเพื่อน
อะไรอะ ทางขึ้นเขาเล็กน้อย เฮ้ยสวยดี นิ่งนิ่ง หมา น้ำตกที่ไม่มีน้ำตกครับท่านผู้ชม ว่าเรามาผิดหน้าครับท่านผู้ชม น้ำตกเจ็ดคด ยังไม่มีน้ำสักหยดเลย <laughs> แห้งสนิทเลยอะเปลี่ยนที่จ้ะยังไงก็ต้องกลับแหละ <laughs> เสียดายจัง ตอนนี้เราต้องโยกจากน้ำตกไปที่สวนใครวะก่อนนะ เออสวนใครวะ ไปครับไปครับน้ำตกที่ไม่มีน้ำตกทางนี้แห้งเลยนะดูดิ ทางนี้แห้งมากอะคือแบบแห้งเลย <laughs> ไม่มีน้ำหนักกว่าสามหลั่นอีกอะ <laughs> สระบุรีเป็นน้ำตกที่แห้ง เออแห้งแบบแห้งเลยอะ <laughs> เรามาถึงสวนใครวะแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอติดต่อเจ้าของก่อนว่ามีน้ำไหมหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราย้ายไปหน้าเขื่อนเลยดีกว่า จะได้ไปหาอะไรทานด้วยครับไปไปไปยิงยาว สามสิบสี่กิโล เดี๋ยวเราขึ้นเขื่อนก่อนครับ ไปดูไปชมวิวด้านบน เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านเนาะเดี๋ยว จะพาชมวิวทุกคนครับ คือน้ำแห้งมากมากแบบมากๆเลยอะ ดูดิ น้ำแห้งลงเยอะมากๆโอ้น้ำน้อยมากครับท่านผู้ชม
ช่วงนี้ถ้าใคร มา อะไรนะนครนายก ไม่ต้องไปน้ำตกนะ แค่มาเขื่อนเลยทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวนรถไปวนรถมาอีก เพราะว่าน้ำตกช่วงนี้น้ำแห้งหมดทุกที่ อืมขนาดวันนี้ เราไปอะไรนะ น้ำตกอะไรนะเจ็ดคดใช่ไหม
ใช่
เออไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียว
แห้งกว่าแห้งกว่าสามหลัง
แห้งแบบแห้งมากแห้งกว่าสามหลันอะสามหลันยังแบบว่ามีน้ำซึมๆใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่มีเลย แล้วเรามาทำอะไรกัน
นอนเล่นโง่ๆนะตอนนี้
ตอนแรกก็
จะเล่นนะ
ตั้งใจว่าจะมาเล่นน้ำแต่ไม่มีน้ำให้เล่น
น้ำแรงเกินไป
ก็เลยมานั่งโง่ๆ กระโดดน้ำไหม
ไม่โดดแล้วร้อนมากดูแดดสิโอ้โหลงไป
<chuckles> แดดแบบ
เกรียมบอกเลย
แรงมากดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตรงเขื่อนนะ มีมีอะไรนะแคร่ให้นั่ง ค่าเช่าก็สองร้อยบาท แล้วก็มีร้านส้มตำมีไก่ย่าง มีข้าวไข่เจียว ใครจะมาก็มาฝั่งนี้ได้เลย
นี่เราก็มากินอาหารสิ้นคิดเหมือนเดิม
ส้มตำไก่ย่าง
<laughs> ส้มตำ ส้มตำไก่ย่าง เอาถอยดิถอยถอยเร็วถอย
ถอยเร็วอะไรล่ะถอยช้าถอยเร็วไม่ได้ ขาไม่ถึง
เตี้ยจริง
ทับเลยล่ะ
ๆมาเดี๋ยวดึงให้สงสาร อ่ะ อ่ะพอละ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกัน เลี้ยวซ้าย
รถพยกนิ้วให้
ใคร
รถกลับมาบอกว่าผู้หญิงที่ไหนเนี่ย นี่ไงทักข้างหลังตัวเอง
อ๋อ
พยกก็ทักตัวเอง
เหรอ เขาตามอยู่ฮะ ขอบคุณครับอ่าเขาจะเอาติ๊กเกอร์
ก็
ได้ได้ได้ ติ๊กเกอร์อยู่ไหนอ่ะ
เอาตัวเองเอาใส่กล่องไหนอ่ะเมื่อกี้
กล่องนี้ปะ สวัสดีครับ อ๋อตามอยู่ใช่ไหมพี่ อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ให้พี่
ตัวเองใส่กล่องไหนอะ
ใส่กล่องไหนไว้วะเจ๊หยิบให้หน่อยมือใส่ถุงมืออยู่ อ่าเอาเลย อ๋อขอบคุณครับ ครับตอนแรกจะเล่นน้ำร้อนไม่ไหว ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวไปกินบะหมี่โหน่งกัน ใช่ครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ ครับ ฮะอยู่ไหนอยู่ในเสื้อแหละ
ในเสื้อแต่ว่าสัญญาณ
อ๋อไม่เป็นไรครับอะไรถังแรกสี่สิบสองที่สองหกสิบ ครับสองจุดห้าลิตรวันนี้วิ่งมาสองร้อยโลกว่าละสองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบโลละ สองร้อยสิบเก้าประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราไปกิน บะหมี่โหน่งกัน นู่นตรงนู้น หืม คนเยอะมาก นี่เขาจอดตรงนี้ก็จอดตรงนี้
เพราะวันนี้ไข่ค้างนะครับมีงานมอเตอร์ไซค์ที่นครนายกติดริมแม่น้ำสวยมาก นะครับบรรยากาศดีอ่าวันนี้ผมไปร่วมงานเขาด้วย
เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งด้านบนนะครับ
โชคดีนะครับ
พี่โหน่งอยู่ข้างล่างฮะเดี๋ยวให้ลงมาถ่ายรูปกับเขาโอ้เขาชิวอ่ะ
แต่ผมก็จะบอกมันนะให้กลับไปคิดก่อน มันก็ยังยืนยันคำตอบเดิม
น่าอร่อยครับน่าอร่อย ขออนุญาตกินสักครู่หนึ่งครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วเดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันตอนท้ายคลิปกันนะครับ โอเคสี่สิบเอาเอาเดี๋ยวเติมคันนู้นต่อเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรอันนี้สามแปด อ่ะพี่เห็นไหม เห็นไหมรอด เอาเนี่ย เอออันนี้เต็มไปเลย เดี๋ยว
อันนี้เต็มถังค่ะ
แต่เดี๋ยวจ่ายทีเดียวไปเลยของเขาสามแปดเดี๋ยวค่อยลบเอา ร้อยเอาร้อยแปดแล้วกันนะ ของ Forza ร้อยแปดสิบของเวฟของเวฟร้อยสี่สิบของ Forza ร้อยแปดสิบ <laughs> ต่างกันสี่สิบบาทเอง แต่ Forza มันขับตามตูดไงมันไม่มีลมก็เลยประหยัดเวฟโลนำ โอเคก็ถือว่าประหยัดดีนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะฮะใครอยากให้พวกเราออกทริปคู่กันอย่างนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยเนาะสุดท้ายอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดเม้นต์ เม้นต์อะไรก็ได้เยอะๆ
<laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย